ในเบื้องต้นก็คงเป็นอย่างที่คุณพ่อของน้องปันปันได้ออกมาแถลงก่อนหน้านี้นะครับซึ่งทาง GTH เองเนี่ยก็ได้รับทราบ ในเบื้องต้นก็คือด้วยความตกใจแล้วก็ รู้สึก ช็อกนิดหน่อยแต่ว่าก็แค่ช่วงเวลาแป๊บเดียวเราก็รู้สึกว่า เราดีใจอยู่อย่างหนึ่งคือที่ครอบครัวของทางน้องปันปันและคุณพ่อเองมาบอกว่า ทุกอย่างเนี่ยเขาจะออกมาพูดด้วยตัวเองแล้วก็เพื่อที่จะบอกว่าทุกอย่างเป็นเรื่องจริงซึ่งในมุมของทาง GTH เองเนี่ยครับ มันไม่มีใครนึกหรอกครับแล้วก็ตัวน้องเองก็อายุเพิ่ง16เองอ่ะแล้วก็จาก การทดลองไปครั้งเดียวของน้องอันนี้เนี่ยนาถึงนาทีนี้เองเนี่ยตัวน้องเนี่ย ก็ผมว่าเขาได้รับบทเรียนที่ยิ่งใหญ่ มหาศาลกับชีวิตเขาแล้วอ่ะแล้วก็ผมว่านาทีนี้เองทุกๆคนเนี่ยไม่ได้มีใคร happy กับสิ่งที่เกิดขึ้นทุกคนแล้วก็ตัวพ่อเองเนี่ยที่คุณพ่อเองที่ได้คุยกันล่าสุดเนี่ยหลังจากที่ได้มาพูดคุยกับทุกท่านไปแล้วเมื่อตอนบ่ายเนี่ยก็บอกว่าทางครอบครัวน้องปันปันเองก็ตัดสินใจว่าจะให้น้องปันปันพัก ช่วงหนึ่งเลยพร้อมกับที่จะกลับไปพร้อมที่แบบว่าด้วยความ เพื่อที่ได้มีเวลาในการที่กลับไปขบคิดในสิ่งที่ได้กระทำไปโดยที่รู้ไม่เท่าไม่ถึงการเนี่ยแต่มาได้ส่งผล ยิ่งใหญ่มากๆกับสังคมแล้วก็แฟนๆแล้วก็คนที่คอยติดตามผลงานของน้องอยู่ก็ค่อนข้างจะเป็น เรื่องที่น่าเห็นใจนะครับทางเราก็รู้สึกเห็นใจกับทางครอบครัวของน้องปันปันมากครับ ครับนี่ในเบื้องต้นก็ถือว่า รับรู้ด้วยความตกใจแล้วก็แต่สนับสนุนนะครับสนับสนุนในการสิ่งที่ทางครอบครัวน้องปันปันตัดสินใจออกมาอย่างนี้ครับ
แต่ทำไมเหตุออกมาข่าวก่อนหน้านี้มันเหมือนกับว่าเป็นภาพที่อยู่ในกองละครเกี่ยวข้องกับการถ่ายทำไปด้วยมันเหมือนข่าวก่อนนี้คือพยายามจะช่วยปิดเรื่องของอันนี้ก่อน
ครับ
แล้วพอ สิ่งที่พ่อพูดมันสวนทางกับสิ่งที่เราได้รับข้อมูลมาอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันเกิดอะไรขึ้น
ครับ พี่เอาจากความเข้าใจพี่เองนะคือด้วยความที่ตอนนี้สื่อทุกสื่อของ GTH เนี่ยเราจะช่วยกันในการทำประชาสัมพันธ์ฮอร์โมนมาตลอดเวลาฮะอันหนึงก็คือช่อง Play Channel เนี่ยจะทำการโปรโมทประชาสัมพันธ์ฮอร์โมนเนี่ยตลอดเวลาโดยเฉพาะ
อย่างเต็มที่หลากหลายรูปแบบมาก
ใช่ครับในเพจแก๊งชวนน้องๆกลุ่มนู้นกลุ่มนี้มาแล้วก็หนึ่งในงานที่เรากำลังจะทำคือการรณรงค์เรื่องปัญหาวัยรุ่นในช่อง Play Channel ซึ่งมันจะมีเรื่องยาเสพติดเรื่อง การ เป็นเด็กต่อยตีมีปัญหาเรื่องครอบครัวต่างๆนานาหรือเซ็กในวัยเรียนเราก็ยังเชื่อตามที่น้องที่ทางช่องเพย์บอกอยู่เลยเพราะเรายังไม่ได้เห็นรูปจริงๆแล้วส่วนตัวเอาอันนี้พูดตรงๆนะครับว่าผมก็ยังไม่มีโอกาสได้เห็นคลิปที่โปรโมทในช่อง
เรื่องเซ็กในวัยเรียน
Play Channel นั้นด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยยุ่งค่อนข้างมากอยู่กับฮอร์โมนแล้วก็
ครับคือในส่วนของ Play Channel เนี่ยจะพบว่าในช่วงนี้จะเห็นว่าน้องๆฮอร์โมน ทำกิจกรรมหรือทำพวกสกู๊ปพิเศษเต็มไปหมดเลยเข้าใจว่าเนื่องจากงานโปรโมทมันเยอะมากเวลาที่แอดมินเห็นกระแสข่าวเลยมาเนื่องจากว่ามันเป็นชิ้นงานที่มันเผยแพร่อยู่ในช่องเพลย์เขาอยู่แล้วฮะแล้วยังไม่ได้ยังแล้วก็ไม่มีใครคาดจิตวิยงว่าเนี่ยเขาก็มีหน้าที่ตอบไปว่าอ๋อสงสัยว่ามันจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ในเทปที่โปรโมทอยู่ในรายการใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ตัวคลิปตัวนี้จริงๆไหมคะ
ออกอากาศอยู่ก่อนหน้านี้ครับสัก2 อาทิตย์มาแล้วครับเป็นคลิปโปรโมทของเพลย์แก๊ง week นี้ทั้ง week เป็นช่วง Boy Meet Girl ที่พูดถึงปัญหาวัยรุ่นนะครับ
มีใช้อุปกรณ์ยาเสพติด
มันเป็น spot ที่เราเรียกว่า เหมือนรณรงค์ว่าอาทิตย์นี้เจอกับดาราคนนี้เพื่อที่จะมาพูดคุยในเรื่องนี้อย่างนี้ครับ
ถ้าสมมติว่าวันนี้คุณพ่อไม่ได้ออกมายอมรับเรื่องนี้มันก็จะผ่านไป ใช่ไหมครับ
แปลว่าอะไรครับ
แปลว่าเราก็จะไม่รู้ว่ามันคือเรื่องจริง เพราะว่าทางทีมงานยังคิดว่ามันเป็น
ใช่ใช่ใช่
อยู่จริงๆใช่ไหมคะมันมีคลิป
คือผม
ภาพแบบนั้นอยู่จริงๆใช่ไหมคะ
เดี๋ยวนะคือแต่สุดท้ายแล้วเมื่อวันที่เราได้เห็นรูปแล้ว จริงๆนะฮะมันเป็นรูปที่ไม่เกี่ยวอะไรกับคลิปเลยครับ เพราะฉะนั้นก็คือกลายเป็นว่า
เข้าใจผิด
เข้าใจผิดของทางทีมงานครับหรือแม้กระทั่งเราเองในเบื้องต้นที่เราเคยเห็นได้ยินอย่างนี้เราก็ไม่ได้คิดอะไรว่าเรารู้สึกว่ามันมีแคมเปญนี้อยู่ต่างๆเหล่านี้
คือไม่มีเจตนาปกปิดอะไรใช่ไหมครับ
ก็ไม่รู้จะทำไปทำไมนะครับ ผมว่านาทีนี้พอทุกอย่างก็เป็นอย่างที่คุณพ่อเขาพูดนะครับ
ส่วนผลงานของน้องที่ยังมีออกอากาศอยู่ครับจะ
อย่างเงี้ยตัวละครของปันปันก็ไม่ได้มีบทบาทอะไรที่มันมากมายอยู่แล้วเพียงแต่ว่ามันจะเป็นการไปหาสู่บทสรุปอะไรบางอย่างที่ถ้าเราเอาตัว character ของปันปันออกไปมันก็จะทำให้บทบาทของน้องๆตัวอื่นหลุดไปด้วยเพราะมันเป็นเรื่องที่มัน ติดพันกันอยู่แต่ว่าอันนี้ยังเป็นแค่ความคิดของผมอยู่เดี๋ยวผมคงต้องหาบทสรุปนี้กับทางพี่ๆผู้ใหญ่อีกทีครับ
แต่ว่าดูเหมือนว่าเรื่องปันปันมันไม่เกี่ยวกับฮอร์โมนอีกถูกป่ะอันนี้เป็นชีวิตเขา
ครับ
มันก็ต้องได้รับการลงโทษ
ครับ
แบบนี้มัน
ครับ
หรือ GTH ยังยืนยันว่าแม้ว่าจะมีกระทำผิดเสพยาไอซ์แต่ก็ยังจะให้แสดง
ถ่ายทำจบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่แต่ว่าที่ผ่านมาถ้าเป็นค่ายอื่น ก็ต้องตัด ถ้าเป็นฟรีทีวีก็ออกอากาศไม่ได้ถูกไหมครับแต่ว่าถ้าเป็นเคเบิลจะใช้มาตรฐานฟรีทีวีหรือว่า
คือเท่าที่คุยกันภายในเนี่ยคิดว่างานต่อๆไปของน้องนี่หยุดก่อนแน่นอนที่จะทำหลังจากนี้นะครับแต่ว่าเราโดยส่วนตัวเราเชื่อว่าในมุมของผมเองเนี่ยที่ผมเชื่อว่าผมว่า ไม่รู้นะผมรู้สึกว่า เราทำงานที่ดีเรามีเจตนาที่ดีอยู่ในฮอร์โมนที่สูงมากๆที่ผมมั่นใจว่าทุกคนรับรู้
เบื้องต้นคุณพงศพัฒน์ซึ่งเป็น เบอร์หนึ่งของปปสเนี่ยบอกว่าอยากจะเชิญตัวน้องปันปันมาตรวจร่างกายเพราะว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องตรวจว่าครั้งเดียวหรือเปล่าเป็นผู้เสพยาจริงไหมแล้วก็อย่างก็คือซื้อยาไอซ์มาจากไหนเพื่อจะขยายผลในการจับกุมอันนี้เนี่ยทางGTHจะเข้าไป พาน้องเข้าไปกระบวนการไหมครับ
ครับ โอ้ยผมว่าอันนี้ได้คุยกับทางครอบครัวของน้องนะครับยินดีให้ความร่วมมือทุกขั้นตอนครับแล้วก็ เรียกได้ว่ายังยืนยันได้ด้วยว่ามันเป็นการทดลองด้วยความที่รู้เท่าไม่ถึงการในแค่ครั้งเดียวเพราะนั้นพร้อมที่จะตรวจร่างกายในทุกอย่างอย่างเต็มที่ครับ
แล้วน้องได้บอกไหมครับว่าไปเอายาไอซ์มาจากไหนวิธีการเสพไปเรียนรู้จากไหน
อยากคุยกับน้องแบบเจอตัวฮะยังไม่ได้มีโอกาสได้เจอตัวน้องแล้วก็รู้สึกว่าพอต้องคุยลง detail เรื่องที่มันแบบ emotional ขนาดนี้ผมอยากเห็นหน้าเขาอะฮะครับ
หรือไม่ผมว่าเดี๋ยวโดยขั้นตอนนี้ถ้าเกิดมีการติดต่อจากปปส.มาแล้วครับเดี๋ยวเราคงก็ต้องติดตามจากตรงนั้นเอาครับ
ตอนนี้ทราบถึงที่มาภาพที่หลุดออกมายังคะ
ก็ในเบื้องต้นก็เป็นภาพที่เขาถ่ายเล่นกันนะครับแต่ว่าหลุดมาจากไหนเนี่ยไม่มีใครรู้ได้เลยครับ
ถ้าเกิดสมมุติว่าต้องตัดปันปันหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยกระทบกับซีรีส์มากน้อยแค่ไหนครับมูลค่ากี่ตอนที่เหลืออยู่
ผมว่าสิ่งที่กระทบตอนนี้สำหรับเราไม่ใช่เรื่องเงินไม่ใช่อะไรพวกนี้แน่นอนครับแต่ว่าข้อที่หนึ่งคือ เสียดายแน่ๆคือเสียดายโอกาสของตัวปันปันเองนะครับส่วนที่สองก็น่าจะคือเสียดายในความสมบูรณ์ของเนื้อหาเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆตัวซีรีส์เองเนี่ยมันก็วิ่งมาจนถึงแบบว่าอีกแค่ 3-4 ตอนก็จะจบแล้วส่วนของปันปันหรือจะอยู่แค่นิดเดียวในการช่วงสรุปความสัมพันธ์เพียงแต่ว่ายังเป็นโอกาสที่ตัวละครเขายังแบบว่าต้องไปโผล่ใน story ของตัวอื่นๆที่ต้องค่อยๆสรุปบ้างนะครับซึ่งอย่างผมได้มีโอกาสดูไอ้2ตอนล่วงหน้าต่อไปเนี่ยสมมติถ้าเกิดถูกมาถูกเรามาบอกว่าอย่าใช้มันเลยเพราะนู่นเพราะนี่ผมว่ามันเป็นโอกาสที่น่าเสียดายมากเลยครับเพราะว่าอีก2ตอนต่อไป3ตอนต่อไปเนี่ยมันเป็นช่วงที่เนื้อหาดีมากๆและพอเชื่อว่าน่าจะสร้างแรงใจเรื่องของวัยรุ่นใหม่ๆได้ดี